ตายละ กระเป๋าเงินฉันหายไปไหนเนี่ย นี่ลุงขโมยกระเป๋าเงินฉันใช่ไหมฮะ ช่วยด้วยค่ะมีโจรขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วย ตายละเงินค่ายาของฉัน ช่วยด้วยค่ะ
อะไรของแกเนี่ยฮะ จะไปไหนก็ไปไป ถ้าอยู่ตามมาอีก กูเอามึงตายแน่
คุณตำรวจคะคนนั้นแหละค่ะคนเก็บขยะคนนั้นแหละค่ะที่ขโมยเงินฉันไปอ่ะ
เฮ้ยหยุดนะ นี่แกใช่ไหมที่เป็นคนขโมยเงินไปอ่ะ
ใช่ครับมันนี่แหละเอาเงินไป
ที่เขาพูดเป็นความจริงใช่ไหม
จริงอะคุณตำรวจเขานี่แหละขโมยเงินฉันไป
จับมาเลยครับ
ต้องขอบคุณมากนะคะที่ช่วยจับขโมยไว้อะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไง เงินนี่อาจจะไม่มากแต่ รับไว้เป็นค่าน้ำใจนะคะ
ครับ
นี่แกเอาเงินไปซ่อนไว้ไหนอะแกบอกมาอย่างนี้นะ ได้แกยังไม่ยอมบอกใช่ไหม แกโดนจับละในข้อหารักทรัพย์ผู้อื่น
ต่อไป ต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าไปใกล้คนพวกนี้
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันว่าคุณจับผิดคนแล้วล่ะค่ะ
จะจับผิดคนได้ยังไง หลักฐานคาตาขนาดนี้อะ
ใช่ครับคุณตำรวจ อย่างแกจะไปรู้อะไรฮะอย่ามายุ่ง จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันมีหลักฐานนะคะว่า คุณลุงคนนี้เขาไม่ได้เป็นขโมยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ แกนี่เองเหรอ ที่เป็นคนขโมยเงินไปอ่ะ นี่เลย
เฮ้ย นี่ไป นี่
ผมขอโทษจริงๆนะครับคุณลุงที่ผมเข้าใจคุณลุงผิด ที่ผมไปตัดสินคุณลุงจากคำพูดของคนอื่น ถ้าคุณลุงไม่มีงานทำ มาหาผมที่โรงพักได้นะครับ ผมจะลองหางานให้คุณลุงเอง ผมรับรองครับว่า ชีวิตของคุณลุงจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
คุณลุงคะ หนูก็ขอโทษคุณลุงเหมือนกันนะคะ ที่เข้าใจคุณลุงผิด บางทีเรามักตัดสินใจไปโดยไม่รู้ที่มาที่ไปมาก่อนนะคะ หนูผิดจริงๆ ที่เข้าใจคุณลุงผิดนะคะ ไม่น่าให้ลุงมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลยอะ ไม่รู้จะขอโทษคุณลุงยังไงดี เอาเป็นว่า ต่อไปถ้าคุณลุงมีอะไรให้หนูช่วย บอกได้นะคะ หนูพร้อมช่วยเสมอค่ะ